ฮะ เขาทำเองเขาบอก
ไม่ได้เดี๋ยวตกนี่ก้าวไม่ถึงเนี่ย เขาต้องจับ ไม่ให้เขาจับนี่ เก่ง
จะขึ้นเอ็นดูสิ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ระวังตกนะ
พอไม่จับ ขา
<laughs>
ตัวมันหัวโปกเลย
จ้า
ทำเป็นเก่งนะ
เดี๋ยวซิจะขึ้นเอ็นละ
พ่อไม่จับแล้วพ่อไม่จับ ไป เก่งเก่งเก่ง
ดู ทำเอ็นเลยดูดิอ่ะมาละมาละตัวหนึ่งมาละ
เก่ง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 
มาลูกฮะ มาสไลเดอร์กันเนี่ยมา
พ่อไม่จับพ่อไม่จับลูก พ่อไม่จับนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนให้พี่ก้องลงก่อน
นักก้ารอก่อนลูก
ให้พี่ก้องลงก่อน
ดูก็ทำเองแล้วดูสิเขาก็หงายท้องเลย
ดู
<laughs> น่ะ ดูสั่งพ่อมาให้พ่อจับดูสิ
มาพ่อจับนะ ตัวพ่อจับ
ระวังลูกระวัง
ลงดีๆ
ดูก็ทำเองดูดิ ไม่ให้จับแล้วตอนนี้
พ่อไม่จับนะ
ดูสิพ่อไม่จับนะ
เอาไป ลงไปลูก เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
<laughs> เสียว วินมาละ
กันหัวกัน
ให้น้องมาให้น้องสไลเดอร์หน่อย
ให้น้องเล่นมาให้น้องเล่นมาพี่ก้อง
นักกาถอยก่อนนักกาอ๋อนักกาถอยก่อน
น้องกล้าถอยก่อนน้องกล้าถอยก่อนลูก
นักกาถอยมานี่ก่อนลูก
ถอยถอย
ให้พี่ก้องลงมาก่อนลูก
หลบก่อนลูกหลบ น้องกล้าหลบนี่
นักกาขึ้นที่หลังโอ้โห
เอาไป
เนาะ
ไป
ลงมาได้ละเดี๋ยวหัวออกมา
เอาพี่ก้องแล้ว เร็ว น้องกล้าจ๋า
หัวออกมา
น้องกล้าจ๋าฟังพี่ก้องสิลูก
กล้าลูก
เอาไปไป